ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขาย item code เกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in .th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
มา Lux support จ้าในวันนี้นะครับผม โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในจัสกเรียบกับรายการ Just for Game นะครับผม วันนี้มาเล่นตัว Lux นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะแจกฟรีตอนประมาณเวลเก้าหรือว่าเวลสิบนี่แหละจำไม่ได้นะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบสอง สิบสาม แล้วนะฮะ โอเค วันนี้มาลง rank กันเลยนะฮะ โอ้โห อยากจะบอกเลยว่า rank เกมนี้เนี่ยแค่แบบแค่ rank bronze นะท่านผู้ชมแค่บรอนซ์เนี่ยแบบโอ้โหเทียบเท่ากับ อ่าผมใช้คำว่าเทียบเท่ากับ rank Commander ใน อาร์ โอ วี เลยก็ว่าได้นะ <laughs> ซึ่งมันยากมากอ่ะโอ้โห เป็นอะไรที่ตึงมือมากแล้วก็ความตึงมือนี่แหละฮะ มันคือความสนุกของเกมนี้ครับผม โอเค ก่อนอื่นมาพูดถึงตัว Lux กันก่อนสักเล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น mage นะครับผม ซึ่งสามารถเอาไปยืน mid lane ก็ได้นะฮะ อ่า แล้วก็เอามา support ก็ได้นะครับผม แล้วก็ อ่า ในการเล่น support นะฮะ ไม่จำเป็นต้องออกเป็นพวกของแท้งก็ได้นะฮะ ออกเป็นเวทไปเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม เพราะว่า skill น้องเนี่ยเป็น skill ระยะไกลแทบทั้งหมดเลยฮะ item ก็ประมาณนี้แหละเนาะโอเค โอเค ลุย การที่เราเป็น support ระยะไกลเนี่ยมันจะได้เปรียบ support ฝั่งตรงข้ามที่เอ่อเรียกได้ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเอา support ระยะใกล้มาเนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆเลยฮะ อ่าหมูมูป่าด้วยโอ้ไม่เห็นนาน เอาหมูวิ่งมาตรงนี้ จะไปปักวอร์ดไหนฮะเพื่อน อ๋อ ปักตรงนี้โอเค ป่าสว่าง เอ ดี ซี เราเป็นเวนนะฮะ โอ้โห เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามเป็นเอ่อ แอชนะครับ อ่า ซับฝั่งตรงข้ามเป็นบิดแข้งนะฮะ ตัวนี้อันตรายมากคุณผู้ชม บิดแข้งเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะฮะในสาย support นะฮะ แต่ว่าแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะ เอาไว้คลิปหน้าๆแล้วกันนะครับผม นี่ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ มันน่ากลัวมากถ้าดึงโดนดึงเข้าไปนี่ โอ้โห เป็นอะไรที่แทบจะตายได้เลยนะในช่วง late game นะฮะ เออเขามี skill ดึงแต่เรามี skill หนึ่งที่ stun นะฮะ stun นานมากด้วย โอเค สองมาปึ๊บปึ๊บ skill สองของ Lux นะฮะจะเป็นการปาคาถาออกไปนะฮะ โอเค เอ้ยโดนนั่นน่ะหนึ่งเป็น stun สองเป็นการปาคาถาถ้าโดนเพื่อนเพื่อนจะได้ก่อนนะ โอเคสามเป็นเอาเรียกได้ว่า skill วางวางวงเวทไว้พื้นนะฮะแล้วก็สามารถกดให้ระเบิดได้นะฮะ อุ้ยดี โอ้โหก็ประมาณนี้ฮะตัวมันเอามันเอาไปเล่นเลนกลางได้นะ <laughs> เออเพราะว่า skill มันเป็นแบบนี้แหละเออเล่นเลนกลางได้ดีมากเลยนะฮะแต่วันนี้เราจะไม่เล่นกลางเราจะเล่นเป็น support โอเค skill เอ้าโดนโดนเออสวยครับเวนสุดยอด <laughs> คือถ้า skill หนึ่งเราโดนอ่ะเราเพื่อนตามได้นะฮะเป็นอะไรที่นรกนรกมากสำหรับฝั่งตรงข้าม คือมัน stun แบบนานเวอร์นะครับนะบอกเลยว่าอย่าโดนเด็ดขาดนะฮะ skill หนึ่ง Lux เนี่ย <laughs> ไกลมากด้วยนะฮะโอเค กลับบ้านนะผม ฝั่งตรงข้ามเหมือนมาเล่นในป่าเรานะ ช่วยดีไหมเนี่ย อือเดมัสเซีย อือหือวืด <laughs> ulti ของ Lux นะฮะก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปอย่างที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะซึ่งลำแสงนี้นะฮะมันสุด map นะครับผมอ่าสามารถใช้แบบว่าจากฐานนะครับผมยิงจากฐานแบบไปช่วยเพื่อนได้นะฮะหรือว่ายิง last shot ได้ตอนฝั่งตรงข้ามแบบกำลัง warp อะไรแบบนี้เนาะโอเคแต่มันยิงยากนิดนึงนะเพราะว่าระยะมันแคบมากนะฮะแต่ถ้าโดนนี่คือโอ้โหเจ็บจัดอย่า last creep นะฮะ พยายามเนาะโอ้ย โอ้ลีซินมากูจะเอ้าล็อกได้นะล็อกได้นะล็อกได้นะเออ อู้ยังไง <laughs> ยิง skill กลับหลังด้วย แอล คิว สามร้อย โอเคโอเค ช็อตนี้เวนกลับบ้านนะเวนกลับบ้านแล้วก็ last creep ไปเลยฮะ ถ้า เอ ดี ซี เรากลับบ้านเราก็ last creep ไปเลยเนาะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ creep มันก็ตายแบบตายฟรีนะฮะ <laughs> เราก็จะได้เงินน้อยนะครับผมให้ last ไปเลยเนาะ นะเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันไม่เหมือน อาร์ วี นะมันไม่มีของ sup นะฮะโอเคใคร last ได้ก็คือได้เงินไปเลยถ้า creep ตายฟรีเราก็ได้เงินน้อยอ่ะ ยิงไประวังบิดแข็งดึงนะบิดแข็งจะดึงมันจะดึงมันจะดึงอุ้ยอันไปแล้วเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเวนบูจังวะเวนใจเย็น <laughs> บูจังเพื่อนเดี๋ยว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  ฮึบนั่นไงบอกแล้วว่าไม่โดนโอ้โหโอ้โห เอาคาถาไปโอ้ save save จัด save จัดช็อตนี้ช็อตนี้เออได้ ฮิวโอเคโอเค โอ้โหเขาจะได้เราปะเนี่ย <laughs> เวนเราบูเกินน่ะ เวน เอ ดี ซี อามูมูไปทำอะไรตรงนู้นฮะอามูมูจ๋า โอ้โหยังไม่มีเพื่อนซ้อนนะเพื่อน ต้องกลับก่อนวะ หรือยังไม่กลับดีวะ ไปช่วยเอามูมูก่อนมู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 จะทำอะไรอะ มูมูจะเล่นเหรอฮะ มาอยู่งั้นน่ะมาอยู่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 ฮึบติดอ้าติดสอง เอาหน่อย เอาหน่อย นั่นแหละยังไม่ตายมิสฟอร์จูนมิสฟอร์จูนเรียกยากจัง โอ้โหไม่โดน <laughs> ฆ่าเขาเถอะเออเราได้ด้วยฮะ ตีตีช็อตสุดท้าย last shot อีกแล้ว โอเค ไป กลับบ้านครับผมไม่ได้กลับสักทีข้างล่างเป็นนาซัตเจอกับด็อกเตอร์มุนโดนะฮะมุนโด นาซัตถ้า late game ก็น่าจะสู้ได้แต่มุนโดนี่อย่างอย่างถึกเลยฮะเป็นตัวที่ผมผมว่ามัน ออกของดีๆนี่ถึกแบบ ถึกพอๆกับนาซัต late game เลยคือตัวมันแบบคล้ายๆกันเลยฮะ ถึกยืนยื้อ fight ให้เพื่อนแรงด้วยปัญหา เวนขึ้นไปครับผมขึ้นไปเลยเลยเลย ยิงเกาะให้ก่อนเวนอย่าบูนะเวนผมต้องอ้อม ผมต้องอ้อมโอ้บอกแล้วว่าอย่าบู เอ้ยล็อกขา ยังไงเอาคาถาไปอุ้ยคาถายังไม่มาผู้ผิดเอา skill สามไปข้ามข้ามข้ามจุกว้าว จุกเอ้าเอ้าอะไรเนี่ยโอ้โห จุกเก่งจัดฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับเออคนนี้น่าจะเล่น พี ซี มาแน่เลย <laughs> น่าจะเล่นเวอร์ชัน พี ซี มาแน่เลยโอ้โหจุกเก่งจัด เหมือนรู้ skill ผมทุกอย่างเลย <laughs> เออช็อตผมปล่อย skill หนึ่งช็อตสุดท้ายก่อนตายอ่ะคือผมปล่อยดักแล้วนะคิดว่าเขาจะเดินคิดว่าเขาจะจุกอีกฮะ ปรากฏว่าเขาโอ้โหจุกจุกหนักกว่านั้นจุกแบบแผนซ้อนแผนโอ้โหเอาเรื่อง คนนี้น่าจะเก่งจริงน่าเก่งจริงแอดคนนี้ระวังโดนดึงนะเอาโอ้โหโดนเองโอ้โห โอ้โหป้อมด้วยโอ้โห เมื่อกี้คิดว่าสุดเลย ตายครับผมบ๊ายบายเออ เมื่อกี้ผมคิดว่าสุดระยะแล้วนะ <laughs> ผมคิดว่าสุดระยะเขาแล้วทำไมมันยังโดนอยู่วะเนี่ย Ahri เราตีกลางแตกไปแล้วฮะแอดน่าจะโยกมากลางนะดูถ้าดูจากการเดิน เอาไม่รู้ว่ามีวอร์ดด้วยเออเอายังไม่โยกยังไม่โยกฮะยังไม่โยก บิดแข้งอยู่ไหนเอ่ยบิดแข้งอยู่นี่ บิดแข้งวอร์ดนี่ว่าพังวอร์ดเออระวังแค่บิดแข้งดึงนี่แหละสายเนี้ยท่านผู้ชมมันไม่ใช่สายถึกนะฮะสำหรับอ่า Lux นะเพราะฉะนั้นถ้าเราโดนดึงเข้าไปคือสิทธิ์มีสิทธิ์ตายสูงมากอุ้ยโดนโอ้โหโดดมาปะเนี่ย โดดมาปะเนี่ย ไม่โดดว่ะเขาก็เขาก็ safe เหมือนกันเขาก็ safe เหมือนกัน มีพอจูนขึ้นมา อืมอุ้ยกับตายนะเอาได้สิได้สิได้สิเฮ้ยเฮ้ยทำไมโอ้โหทำไมไปงั้น เดี๋ยวนะ ว้าว ว้าว ทำไมเวนเราเวนเราอย่างบู๊เลย บู๊เกินบางทีผมไม่ใช่ตัวแท้งที่แบบหนาๆไปยืนให้นะเพื่อน <laughs> ผมเป็นแบบว่าล็อกขาทำจังหวะให้นะอุ้ยเอ้าโอ้โหชามโดนชามโดน ชามโดนจ้า skill หนึ่งเรายังไม่มาฮะ โอ้โหต้องกลับก่อนต้องกลับก่อนไม่ไหว โอ้โหไฟเดือดจัดเฮ้ยอามูมูเราหลุดโอ้โหเชื่อมต่อกลับมาอีกครั้ง น่าจะเข้าได้แล้วมั้งคิดว่ากันกลางอยู่ฮะระวังนะเวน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  ดักป่าก่อนฮะไม่รู้ว่ามีวอร์ดหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้เอาสแกนวอร์ดมา ระวังด้วยระวังด้วยนาซัดขึ้นมา เดี๋ยวนะ ปึ๊บเอ้ยโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อน ตัวไหลด้วย <laughs> ตัวไหลนาซัดมาแล้วเอามูมูก็มาอุ้ยตัวไหลโอ้โหบ้าเอ้ยเออโดน เดมาเซียน จัดไปจัดไปจัดไปตายแล้วเขาไม่มีซับแล้วเขาไม่มีซับแล้ว แต่ โอ้ยนาซัดมาล่างยาวสิครับรออะไรนะครับ <laughs> นาซัดมา มุนโดยาวเลยมุนโดจ๋าจะไปไหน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 อามันนาซัดนาซัดนาซัดข้ามันนาซัดอืมต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นนี่แหละฮะ L L ความตื่นเต้นความสนุก โดน โดนแต่ไม่มีเพื่อนนะฮะ ulti เข้าไปก็ไม่ตายนะ ulti ผมแนะนำเลยนะฮะแนะนำว่า เอาไว้ใช้ตอนที่เอ่อเอาไว้ใช้ตอนลาดนะ คือศัตรูเลือดเหลือประมาณเลือดครึ่งหลอดนี่คือใช้ค่อยใช้นะมันจะดีมากเลยประสิทธิภาพมันจะดีมากฮะเฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นเอ้ยนั่นไงนั่นไงเอ้ยใครโดน Ahri โดดสวย สวยอยู่วางอยู่ ฮึบอ่าโดนสองโอ้ไม่ลดเลยโดนโดนตัวหนาทั้งสองทั้งสองเม็ด ถอยก่อนโอเคตันไว้อ่าได้อยู่โอ้โห โอ้โหเราต้องอยู่หลังฮะเราต้องอยู่หลังเราเป็น support ที่อยู่หลังนะ ตัว Lux นะฮะไม่ใช่แบบ support ยืนหน้านะฮะนะตัวยืนหน้าเราคือนาซัตนะในเกมเนี้ยนะครับ <laughs> เราอย่าไปยืนหน้าเด็ดขาดนะฮะ skill นง skill หนี skill ถึกก็ไม่มีนะครับผมเราต้องอยู่หลังเข้าไว้ นะอยู่หลังแล้วแบบคอยแบบ stun stun ไว้เรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มิดฟอร์จูน flash flash ปะวะใช่ปะ เขาแฟดปะเฮ้ยเยอะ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  ไม่กลับก็ได้ ไม่กลับก็ได้ลีซิน ฮุกแฟด ต่างคนต่างแฟดตามได้บ่ได้บ่ ได้บ่โอ้โห จริงๆจะใช้ลัดเนี่ยมันก็ใช้ยากนะ <laughs> เอาจริงมันเป็น ulti ที่ใช้ยากมากเลยคือถ้าจะใช้ให้โดนจริงๆอ่ะคือต้อง ล็อกขาโดนก่อนฮะ skill หนึ่งล็อกขาก่อน เพื่อนเราตีกับมุนโดอยู่มีคนเนียนบนอีโดนมุนโดฆ่า เฮ้ย โอ้โหอย่างถึกเลยฮะ นาซัตกับมุนโดตีกันไม่ตายช็อตเนี้ย ในป้อมเปล่าวะท่านผู้ชม ย่าไม่มีไม่โดนไม่เห็นไม่มีวอร์ดด้วยมองไม่เห็นคือจะตายแล้วนะเมื่อกี้คือ ulti โดนน่าจะตายอยู่แต่ไม่โดน <laughs> ไม่เห็นนะมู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 จ๋า ผมว่าไม่น่ารอดอ่ะสามตัว โอ้โหไปแล้วครับมูมูผม <laughs> ผมติดเลนอยู่อ่ะไปโอ้โหเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ไปยังไงก็ไม่ทันเนาะมูมูเข้าเร็วเกินเพื่อน minimap เพื่อน กรุณาดู minimap ด้วย นี่ไง ฮึมเออแบบนี้โดนแบบนี้โดน มิดมิดมิดเออเอาโดนสองนะนี่มันล้างเปล่าวะ เออโดนอีกล็อกไปล็อกไปล็อกไป ล็อกไปมุนโดมันถึกมุนโดมันถึกมุนโดมันถึกหมุนวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่เออโอ้โหขอบใจลีซินที่เตะออกมาว้าวล็อกให้ล็อกให้อยู่เอาคาถาไปเออ <laughs> ยังไงลีซินลีซินโอ้เมื่อกี้ลีซินช่วยชีวิตฮะ ลีซินเตะผมออกมาจาก fight ท่านผู้ชม <laughs> ลีซินไม่เตะออกมานี่ตายแล้ว โอเค ล้างไป ล้างเลนล้างเลนล็อกขา ฮึบ ไม่โดนได้ช่วยมูมูดีกว่ามูมูผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ เป็นตัวที่เป็น support ที่ ไม่มีความถึกใดๆทั้งสิ้น <laughs> เป็น support damage damage ที่ช่วยเพื่อนร่วมทีม นะครับ ผมเคลียร์บนแล้วค่อยกลับก่อนดีกว่าเนาะเสียดาย creep อะ เออไม่มีคนมาเคลียร์เลย ปล่อยไว้น่าจะหายหมด เคลียร์ไปเคลียร์ไป Ahri ตีปูอยู่ฮะ Ahri ตีปูอยู่ โอเคเฮ้ยมี wave หนึ่งนะเพื่อนเอาเอาเฮ้ยใครเข้าอ่ะเฮ้ย โอ้โหเอาหมูมูไปคนเดียวทำไมเอ้ย Ahri ผมไม่ได้ <laughs> เอา เอา โอ้ย ไอพวกเจ้ามี skill กระโดด ผมไม่มี skill กระโดด ผมตามไม่ทัน เออวิลีซินมา อุ้ยไปแล้วครับ อุ้ย มัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะ จุกจุกได้จุกได้อะล็อกขาเอาไม่โดนเหมือนกัน ไม่โดนเหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหธนูก็มาธนูก็มา เอายังไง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  พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย <laughs> ลีซินพุ่งเลย โอ้โห โอ้เยอะมาก โอ้โหเขาจะเอาฮะ เขาจะเอาเขาจะเอา สอง เอ ดี ซี นี่หว่าท่านผู้ชม มิดฟอร์จูนกับเอ่อแอด โอ้โหรับ damage ยังไงดีวะเนี่ย รับ damage ยังไงก็ตายอ่ะ คือต้องให้แบบฝั่งเราคนใดคนหนึ่งเข้าไปล้วงอ่ะ โอ้โห creep ก็ตีอย่างแรง creep รถในเกมนี้ตีแรงมากนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นคำเตือน กลองดับอีกละ ดับดับมามา โอเคไปเลยก็ได้นะ รองเท้านี้ก็ดีนะ รองเท้าพุ่งนะ มันเป็นเอ่อ ลด cooldown นะฮะทำให้ ulti เราแบบ late game ใช้ได้บ่อยขึ้นนะ นะครับ ulti ใช้ได้บ่อยขึ้นก็คือดีมากเลยฮะ ช่วยทำ damage ช่วยเพื่อน ยังไงนะซัดบวกอยู่ฮึบ ปั๊บแฟดแฟดแฟดติดกับแฟดติด เออแอด อย่างแสบเลยแอดคนแสบต้องเจอแบบนี้เว้ยมุนโดมา โอ้บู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 เร็วเร็วเร็วเพื่อน ตีต่อ อุ้ยจะเฮ้ยโดนนั่นน่ะ บินช็อต อืมชามก็โดนฮะ ชามก็โดนกระมังกระมังชามอุ้ยโดนเตะ โดนเตะมาตรงนี้ ฮึบ stun จะ stun มาอีกวีหนึ่งวีหนึ่งวีหนึ่ง stun วีหนึ่ง stun ฮึบปั๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเก็บเกีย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 บละเออยังไงต่อยังไงต่อเอาใครมามิดมิดมิดฟอร์จูนมิดฟอร์จูนตามได้ปะ Ahri ชาม ชึบ ป้าบอือหือเอาไปโอ้ไม่ตาย <laughs> จุ้ย แอล แอล นี่มันชอบเป็นแบบนี้ฮะท่านผู้ชมคือแบบติ่งเดียวจะตายบางทีไม่ตายนะ เป็นบ่อยเป็นอย่างบ่อยอะไรอุ้ยเจ้าโห ธนูเฉียวหัวตอนนี้ป้อมเราเป็นรองนะฮะป้อมเราเป็นรองนะต้องระวังด้วยสอง เอ ดี ซี ความน่ากลัวก็คือ damage นะคือเราฆ่าได้ตัวหนึ่งบางทีอีกตัวหนึ่งยืนยังยืนฟรีอยู่นี่คือ เราก็อาจจะโดนไคล้จนตายได้นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นการจะสู้สอง เอ ดี ซี ก็คือ ฆ่านะครับผมโดดเข้าไปล้วงอ่ะเอาตัวเข้าไปชนถูถูถูนะฮะ เกมนี้ต้องพึ่งนาซัตว่ะ ผมว่าต้องพึ่งนาซัตกับอ่ากับชามของ Ahri นะฮะกับการล็อกขาของผมนี่แหละนะ จริงจริงๆมันโดนมันโดนค่อนข้างง่ายนะสำหรับ skill ล็อกขาของเราแต่ว่ากว่าเพื่อนจะตามเข้าไปไง นะฮะอุ้ยนั่นไงนั่นไง Ahri Ahri เออ อุ้ย ทำได้ปะเอาใครดีมุนโดก่อนมุนโดก่อนมุนโดครับ มุนโดมุนโดโอ้โหอย่างถึกเห็นไหมอย่างถึกเลย <laughs> ตีตั้งนานนี่สี่คนนะ ทำต่อทำต่อ ทำต่อ โอเคโดนโอเค อุ๊ยทำ ทำพืชอยู่หลังเข้าไว้ฮะอยู่หลังเข้าไว้ตัวมาไหลอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ยโอ้โหตัวไหล ตัวไหลเมื่อกี้ อืม ตายไหมตายแล้วแหละเนาะเออต้องตายแล้ว อ๋อบาลอนต่อเลยปะครับบาลอนต่อเลย ต่อเลยก็ได้มีเวนอยู่เวนอยู่มีเวนมีเวน เวนตีตีตี เอ ดี ซี เราเอ ดี ซี ช่วย late game เอ ดี ซี ตีบาลอนแรงมากฮะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โดนลาดปะเนี่ยโอ้ยบาลอนมาล็อกผม ชาร์จไปโอ้ย อย่านะอย่านะอย่านะจะได้เออสวยนะซัด ต้องกลับแล้ว ต้องกลับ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 ครับผมกลับกลับกลับ เวียนเล่นอยู่เวียนระวังนะเพื่อน โอเคได้ปั๊บบาลอนมันกลับบ้านไวนะฮะแนะนำได้ปุ๊บให้กลับเลยนะฮะเพราะว่าเราจะได้มาช็อต creep ตรงนี้ด้วยนะฮะช็อต creep <laughs> จะทำให้ creep เราเป็นสีม่วงนะฮะแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับผมเออสวยอุ้ยตัวไหลอีกแล้วอะ ทำไมมา ping วะวันนี้ทำไมมัน ping เนี่ย เล่นมาจนตั้งแต่เกมเปิดจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เคย ping เลยนะมา ping วันนี้ <laughs> เป็นไรเนี่ย หมูมูหมูมูจะเล่นนะฮะ มีมุนโดคนเดียว เดรกแดง โอเคมีวอร์ดอยู่นะฮะเฮ้ยจะเฮ้ยเราขาโดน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 เอาหน่อยเออเอออุ้ย อย่าบอกนะมันไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไปแล้วครับไปแล้วครับเอสขอร้องเลย <laughs> โอ้ย โอเค ดูละว่าทำไม เวนเราอยู่ล่างฮะเวนเราเคลียร์ minion อยู่ฮะ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะตี Drake นะฮะ น่าจะนะหายทั้ง map เลยไม่กันบ้านด้วยตี Drake แน่นอนนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงตัดเปิดแล้ว เวน เวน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 เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละสิ่งที่นายควรทำ นะไม่ไม่ใช่นายไปทำแบบนี้ตอนต้นเกม <laughs> เวนเวนคนนี้ชอบเล่นบูนะผู้ชมชอบเล่นบูแต่ว่าชอบทำแบบนี้ตอนต้นเกมตอนที่ damage ตัวเองยังยังไม่แรง <laughs> ชอบกิ้งเข้าไปหาตี นะซัดสู้ แอดได้ไหมไม่น่าได้วะ แอดนี่ตัวละลายแท้งเลยฮะ late แล้วด้วย อู้ไม่นะ นาซัดโดนไล่นาซัดโดนไล่ Ahri ปักวาดก่อน เฮ้ย Ahri มันมีวาดปะน่ะ Ahri อ๋อ Ahri เอาสแกนวาดมาดีกว่าเอาไดค่าด้วยครับเฮ้ย นาซัดตายเกิดนาซัดตายเกิด นาซัดตายเกิดโอ้โหโอ้โหดีดมึงดีดมา <laughs> รีบรีบเกิดเอาเอาสวยเฉยเอาสวยเฉยโอ้โหการดีดแบบเออเออแบบนี้ <laughs> การดีดแบบงงๆสวยเฉยซะงั้นเอาละเซ เอาละสิไปผมไปกับ Ahri นี่แหละ Ahri แบบทำจังหวะให้ดีมากฮะ Ahri ชามโดนแล้วล็อกขานี่คือโอ้โหจบเลยจบเจ้า Ahri ต้องชามให้โดนไม่งั้นผมก็ล็อกขาให้โดนอ่ะคือถ้าผมล็อกขาโดนคือ Ahri ชามได้นี่ไง ฮึมฮ่าฮ่าลาชอส ลาชอสตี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 โอ้ยมันมามันมามิดโอ้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหลตัวไหลครับตัวโอ้โหตัวไหล โอ้โห Report เน็ตตัวเองได้ไหมเนี่ย Ahri เล่นอยู่ Ahri เล่นอยู่ เออ เอาว่ะโดนธนู โดน ulti แอด ยังไงต่อ เหลือโอ้ยเลือดบ้านเหลือร้อยสิบห้าท่านผู้ชม นาซัตยังไง นาซัตนั่นไง <laughs> กด skill หนึ่งวิ่งเข้าไปตี โอ้โห แบบนี้ก็จบนานแล้วเพื่อน โอเค นี่ฮะ เห็นหรือยังครับผมว่ามันยากแค่ไหนฮะ นี่แค่บอนนะ นี่แค่ rank bronze นะครับ <laughs> โอ้โห ตึงตึง อันนี้ถือว่าเจอทีมโอเคอยู่นะท่านผู้ชม บางบางเกมนี่คือเจอทีมแบบ เลือกตัวมาซ้อนกันแบบเยอะมากอะ โห เราได้ เอ็ม วี พี A นะฮะ ไม่ได้ S A S A กับ S หลังชื่อนี่คือมันเป็น อ่า จะพูดว่าไงดีอะมันเป็น อ่าเขาประมวลผลจากการเล่นของเรานะครับผมว่าพูดง่ายๆก็คือฝีมือฝีมือนะ <laughs> ฝีมือในเกมนั้นๆเราเป็นยังไง คือบางเกมผมเล่นแบบว่าโดน kill โดนกดโดนฆ่าเยอะ ไม่ได้นะ ไม่ได้ทั้ง A ทั้ง S แต่บางเกมคือแบบเล่นดีแฟดหลบ skill ได้โยกตัวหลบได้แบบ แล้วก็ใช้ skill โดนบ่อยๆ อะไรแบบเนี้ยนะครับผมผมก็ได้ S นะบางทีเออมันเป็นการคำนวณแบบฝีมือนะฮะ <laughs> อันนี้เผื่อมีคนสงสัยนะอ่าแล้วก็ข้อมูลตรงนี้ผมก็ไปหามาแล้วนะฮะ มันเป็นการคำนวณฝีมือนะครับผม A กับ S A ก็ต่ำกว่า S นะ ถ้าได้ S นี่คือฝีมือในเกมนั้นเราดีนะครับผม แต่บอกเลยว่าไม่ได้แบบมีแทบทุกตานะ A กับ S <laughs> มันจะมีบางเกมที่เราเล่นไม่ดีกับบางเกมที่เราเล่นดีอยู่ฮะ เออ แล้วแต่ทีมแล้วแต่ตัวแล้วแต่ ต่างๆ สิ่งต่างๆ นานาเยอะมากฮะ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็ sub และแชร์ไปด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับ Lux support สายเวสนะ สาย mage ถูกใจสิ่งนี้ แล้วเจอกัน